ต่อให้ฉัน
สู้ๆนะ
เฮ้ยน่ารักขอบคุณค่ะ โอ้
หมดเวลาค่ะ เชิญนักล่าฝันคนต่อไปค่ะ
เบลโล พี่เมย์ทำอะไรอยู่ สวดมนต์ กับต้นไม้
อ๋อ กรวดน้ำกับต้นไม้
อ๋อก็เลยกรวด
แล้วก็สวดมนต์ไปเลยจริงๆพี่ต้องกรวดน้ำทุกวันแบบ
อ๋อเหรอ
ตัวเองพอดีมันมี
แต่สัพเพสัตตาเหมือนกันไหม
ใช่
เหมือนกันใช่ไหม
พอดีมันมีไอ้นี่พอดีพี่ก็เลยกรวดต้นไม้ตัวเองเลยจะได้เป็นการรดน้ำไปในตัว
ได้เวลา Social Time
แปลว่าอะไร
คุณมีเวลาห้านาที
หมดเลยไม่รู้
เชิญค่ะ
โอ้โหนี่มั่วเลย อ่านไม่ทัน อ่านไม่ทันจริง
ได้เวลา Social Time คุณมีเวลาห้านาที เชิญค่ะ
น่าจะมีรุ่นพี่ๆเก่าๆเขาเข้ามาบ้างนะ
มีเดี๋ยวก็มี
แบบเข้ามาเป็นแบบไอคอนให้เราหรือแบบมาพูดคุยกับเราเนี่ยรุ่นพี่ปีก่อนเก่าๆจริงเหรอ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี มีมีอะไรเขาบอก
มีอะไรรู้ป่ะตลกมาก
อะไร
พิมพ์โอ้ก็ไม่อ่านครบทุกคนหรอกพออ่านชัดข้างบนล่าสุดเขาบอกว่ามีคนเสี้ยมเรื่องนินทาอย่าสนใจนะ
อีกแล้ว
โอ้ก็เลื่อนเลื่อนลงไปอ่านข้างล่างจริงๆโอจะไม่โอจะเลือกอ่านบางคอมเมนต์ที่มันดีกับตัวเองคือพอมองผ่านอันไหนที่ดีก็จะอ่านอันไหนที่แบบเราไม่เตะตาเราไม่เออโอจะไม่อ่าน
เหมือนกันเป็นเหมือนกัน
เสร็จแล้ว พอเห็น เมย์กับพลอยใสหรือเมย์กับจูนนินทาพี่อยู่ในห้องน้ำทุกวันเลย
บอก
เนี่ย
บอกว่าอะไรรู้ป่ะ
เหมือนกันคนเนี้ย
จูนกับพลอยสายดินทาพี่เมื่อคืนในห้องน้ำ
แต่มันก็จะมีคนที่บอกเลยว่าแบบพวกคนที่ไม่เอารูปดิสตัวเองขึ้นอ่ะไม่ต้องไปอ่าน
เมื่อคืนพี่กับพลอยสายใช่พี่กับพลอยสายขึ้นไปก่อน
จะมาเดี๋ยวฮะ ฮะ
เป็นรูปอะไรวะจำไม่ได้
คือถ้าจะ
ไม่รู้แต่มีหลายคนใช่สนใจเพราะว่าคนนี้เขาจะปั่นว่าคะแนนอยู่ปากเหวเลยอ่ะเฮ้ยถึงจะเก่งแต่ถ้าไร้คู่จิ้นอ่ะก็ไม่ได้นะ
มันมี มู
ปล่อยเขาเราเป็นตัวของเราเอง
พลอยใสกับจูนนินทา
อย่าไป
ใจเย็นใจเย็น
นี่คือเล่านี่
คิดมากไปก็เครียดออกไปทำอะไรก็ไม่ได้
เออเบนคิดมากกว่าขี้หน่อยอ่ะ อ่านแต่คอมเมนต์ดีๆเบน
เป็นได้อะไร
พี่โอโดนด่าไหม
บอกว่าร้องเพลงจะไปรอดไหม
แล้วก็ไม่ต้องสนใจด้วยจะด่าไม่ด่า
พี่ไม่สนใจจริง
พูดมา
เข้าใจอารมณ์เรา
คนรักแกมีเป็นร้อย
เข้าใจอารมณ์เราว่า
คนรักมีเป็นพันคนด่า
เอา ตรงๆนะความรู้สึกที่
แค่สิบ
ตอนเนี้ย สายฟาดอะ สายฟาดร้องเพลงอะมันมีพี่กระจูนที่ต้องฟาดกันถูกป่ะหมายความว่าคนก็ต้องหวังเยอะ
หนูถามว่าเขาบอกว่า คิดว่า อ่าอยู่อยู่บ้านในเอฟแล้วทำตัวอย่างเงี้ยเขาให้เข้ามาได้ยังไง
เฮ้ย
หนูก็ผ่านไปเอ้ยช่างแม่งมันสนใจทำไมอ่ะ
มันจะต้องเลื่อนผ่านไป อย่างโอ๋อะมันอ่านไม่ทันจริงๆนะยอมรับ
เดี๋ยวเข้าในห้องน้ำร้องไห้
มันเด้งๆมาใช่ปะแล้วทีนี้พอเราเราตาเรามองเห็นบรรทัดไหนที่มันเขียนว่าเจ้าโอสู้ๆเจ้าโอน่ารักเราก็อ่านแต่นั้นคือโอก็ไม่ตั้งใจจะอ่านดีหรือว่ามันมันนี้มีน้อยก็ไม่รู้แต่ว่าไม่ค่อยเห็นที่ว่ามาไม่ดีอ่ะ
คือแบบ
วันนี้ไม่ค่อยมี
คอมเมนต์ที่ว่ามันมากมันมากแบบมันมากมาก
ใช่ใช่จะมีแต่คนที่เรารู้ว่าเขาปั่นอ่ะ
เฉยๆอ่ะ
โอเคอ่ะโอเค
เป็นผู้หญิงที่ดูเข้มแข็ง
ไปแล้ว ไม่เคยจะสนใจหรอก
แต่ไม่แคร์ยิ้มหน่อยพี่วาดรูป
เขาจะพยายามกดไฟใสอยู่เว้ย
ต่อไปนี้เรา
พูดเสียงใหญ่นี่พูดเสียงใหญ่
เป็นไงบ้างพี่
เอาปกติใหญ่กับปกติ
อย่าอยู่กับน้องมากเลย น้องพาคุย
เอ้ยไอ้เมื่อกี้นี่อันละอันที่สอง
น้องพาเละ
พี่โอ
พี่โบ๊ทของพี่โบ๊ทอะรู้แต่พี่โบ๊ทคนรักเยอะ
พี่มาริวคนด่า
ใช่พี่โบ๊ทเขาไม่ค่อยมีใครด่า
พี่เว้นคนด่า
ต่ำกว่าอีกนิดนึงได้ปะ
ด่าอะไร
อย่างงี้อย่างงี้ฝืนปะ
กิน
เพราะว่าพี่ว่าพี่โบ๊ทไม่ได้แบบเออไม่ได้แบบ
มาริวนิสัยไม่ดี
ให้มันลงมาหน่อย
พูดให้เต็มคำ
เออเต็มเสียงไหนพูดดิ
ชัดถ้อยชัดคำ
อันนี้พูดพูดประโยคนี้ พี่แม่กินข้าวหรือยัง
พี่เมย์กิน เอ้ย พี่เมย์กินข้าวยัง
ไม่คือพี่รู้เว้ย
อันนี้ดีขึ้นเนาะดีขึ้น
พี่เมย์กินข้าวยัง
เออเอา
ดีขึ้นไหม
พี่เมย์พี่เมย์กินข้าวยัง
เออพี่แม่กินข้าวยังมันอาจจะต้องฝืนแรก
ข้าวยัง
อุ้ย
ใช่ใช่
ได้นะเรื่องพวกเนี้ยค่อย
บางทีหนูก็ก็มีนะมีลงไปแบบอารมณ์เหนื่อยๆอ่ะมันจะเป็นแบบเสียงต่ำ
ๆเพราะจริงๆอะพี่ก็มีหลายเสียงพี่เป็นคนบางทีก็แบบเสียงต่ำมาก
ถ้าเหนื่อยๆจะแบบเสียงต่ำ
นี่ขี้เกียจพูด
แต่ถ้าเกิด alert มันก็เนี่ยเออมันก็
นั่นๆไปเรื่อย
ไม่เขียน
ซ้อมต่อปะ
ซ้อมต่อค่ะจังหวะยังไม่ได้
ไฟติก
ไม่คือไอ้ที่เราอ่านแล้วมันแบบเฮ้ยเราควรปรับปรุงจริงนะ
ใช่ใช่
นั่นแหละ
ก็เหมือนเนี่ยที่โดนด่าว่าต้องตั้งใจเรียนหน่อยนะ อะไรฟัง
คืออันนั้นก็โอเคบอกว่าขอบคุณค่ะ
เอออันนั้นเออก็บอกขอบคุณคำแนะนำที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
พี่อ่ะหนูโดนเยอะสุดเพราะหนูเป็นคนแบบ แบบเด็กอ่ะอะไรบ้าง
แต่เนี่ยแต่เนี่ยตอนจบอะตอนจบพี่บอกว่าให้ติดตามให้ติดตามหรือว่าให้ให้ดูพี่ที่นิสัย
ใช่
กับ
ก็มัน
ผลงาน
แค่นั้นพอ
แล้วเขาบอกว่า แล้วเป็นคนเสียงดังอย่างเงี้ยตะโกนทำไม
เออเออเบนเสียงดังน่ารำคาญ
ว่า
มีด้วย
โบ๊ทเราแอบเห็นของโบ๊ทมีแต่แบบ วันนี้เมื่อวานโชว์ท่อนบนวันนี้ขอ
เออไม่โม้ดู
โบ๊ทมีแต่แบบเนี้ย
ของหนูบอก
เออแกมาโชว์หน่อย
ของหนูบอกว่าบอกว่า
โบ๊ทแบบ มาแนวนี้
เมื่อกี้พูดถึงอะไรนะอ๋อเสียงดังแล้วหนูก็เลยบอกว่า ปกติเป็นคนเสียงดังอยู่แล้วค่ะ ก็เลยชอบหัวเราะก็เลยเสียงดัง
ของเขาก็โดนด่าว่าเสียงดัง
แล้วเขาบอกว่าหนูเป็นคนอ่า
เหลือเวลา
ดูเหมือนไม่ตั้งใจแต่จริงๆตั้งใจนะคะ บอกจริงใจแต่ไม่จริงโจ้ <laughs> มาเป็นมุกเลยค่ะจบเลย
เขาโดนด่าว่าเสียงดังน่ารำคาญ
ไม่งั้นก็เรียน acting นี่ก็ต้องแบบทำให้สุดถ่ายทอดอารมณ์ให้ไปถึงคนทางบ้านทั่วประเทศ
อ๋ออีบ้า
หัวเราะที่ก็ต้องนู่นอยู่บางนาได้ยินเกือบนู่นลาดพร้าวตลก
ไปอาบน้ำมันดีกว่าไหม
จะแก้ผ้าให้ดูไหมว่าอาบน้ำแล้วเมื่อกี้
จริงไหมนี่ชุดนอนเหรอ
อืม
ไม่ใช่
เปิดผิด เฮ้ยผิดอีกแล้ว
แฟนคลับพี่จะโอ๋มาบอกว่าเล่นกับพี่จะโอ๋บ้างนะ
แฟนคลับทุกคนไม่เห็นบอกให้มาเล่นกับหนูเลยพี่แต่คนให้ออกห่างหนู
มีของพี่อ่ะ
เล่นกับเจอบ้างนะ
หอมแก้มอะไรหรือกอดจูน
อย่างไรนะ
บอกให้ไปเล่นกับพี่เมย์
คิดมาก
แม่ว่าอย่าคิดมาก
เอาจริงเหรอ
ไม่ถามกูเลยว่ากูคิดมาก
ก็มีบอกว่าให้โอไปเล่นกับพี่เมย์
หมดเวลาของช่วงโซเชียล
แต่บอกว่าให้จู